เจ้าผู้อยู่ต้องตอนมีแต่แนวนอตูนตูน อาเจ้าผู้อยู่ต้องตอนมีแต่แนวนอตูนตูนปานหมากแตงปานหมากตูน
คุณอะไรวะ
เป็นให้อายนะ
<laughs> ผมอ่านมาท่านเลยครับขอโทษเด้อ
เจ้าผู้ไทยลามลามอยากย่างน้ำต่อยต่อยอาเจ้าผู้ไทยลามลามอยากย่างน้ำต่อยต่อย
ให้ถามแน่แม่เนื้อกลอยมักเจ้าสิได้บ่
สิได้บ่
ไม่ร้องหลายปีแล้วเพลงนี้
บ่ สิได้บ่ สิได้บ่
มักได้บ่มักเจ้าได้บ่มักได้บ่มักเจ้าได้บ่มักได้บ่
มักเจ้าได้บ่
เนี่ยครับ ขอบคุณพี่กิ่งครับ
เจ้าผู้อยู่ต้องตอน
มีแต่แนวเนาะต้นต้น
อาเจ้าผู้อยู่ต้องตอนมีแต่แนวนอตูนตูนปานหมากแตงปานหมากตูนเป็นให้อาย
น้ำลายย้อยอาจารย์ผู้ไทยลำลามอยากย่างน้ำต่อเอต่ออย อาจารย์ผู้ไทยลำลามอยากย่างน้ำต่อเอต่อยให้ถามแน่ แม่เนื้อกลอย
มักเจ้าสิได้บ่ สิได้บ่ สิได้บ่ สิ
ขอบคุณคุณ
สิได้บ่
คุณนุกหรือว่าคุณนกเมื่อกี้นุกอ่านไม่ทันนะครับขอบคุณนะครับ
สิได้บ่ สิได้
เขายิ้มมึงสิ
มักได้บ่มักเจ้าได้บ่มักได้บ่มักเจ้า
อู้ เรือยอดจากพี่ยิมมี่นะครับ ขอบคุณพี่ยิมมี่มากๆเลยนะครับ นี่มักเจ้าได้บอ <coughs>
สิได้บ่ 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 สิได้บ่
ผมมักเพลงนี้ครับ ของคุณแจ๊ด ใครเนี่ยโอ้ยอ่านไม่ทันขอบคุณช้างนะครับ อยากฟังเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไร ชีวิตฉันต้องดิ้นรน บนถนนอิจฉาคนร่ำรวย จินดาซุปเปอร์คาร์โคตรสวยแต่ฉันโคตรสวยเสือเกิดมาจน บ้านอื่นอู้ พี่ยายของพี่ยายครับ สร้างจากสังกะสี
คนรวยกระซิบกัน
กังวานทั้งปัตตภีคนจนทั้งปี เราก็ได้แต่ว่าแต่ว่ามักฟัง
หัวใจ
นั่นไงยังไม่หยุดเต้นมันยังเต้นตุบตับนี่แหละความหวัง บางทีเบื้องบนอยากลองของเราบ้างก็ช่างหัวมันกัดฟันก้าวต่อไป เจ็บหรือจนอย่าบ่น
ฟังไหมฟังไหมเดี๋ยวจะร้องเพลงของพี่ทีเล็กให้ฟัง
ตาคลอ
เดินดง
บอกไปเลยยังไหว พร้อมชน
มาเดินดงเดินดง ขอบคุณของขวัญนะครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก่อน แต่ว่าตามตำครับ นะครับเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังก่อน แต่ว่าตามตำครับ ขอบคุณชิงช้าสวรรค์นะครับโอ้ไม่ใช่ม้าหมุนม้าหมุนนี่ชิงช้าสวรรค์ โอ้ ละนอ โอ้ โอ้ นวลนวลเอ๋ย ต่ำมาก มา มาบาดนี้สิเดินดงพงไก่หนีคนหลายใจบ่ให้ผู้ใดหูข่าวเจ็บปวดซ้ำย้อนคำว่าหักจากเจ้าเลยอุกอังเอามองมนในใจ อ้ายพวมหูเป็นสู้เก่าเฮียงสองบ่สมใจน้องเจ้าเลยมีผู้ใหม่ลมพัดตองกองยอดปลายไผ่มาโค้งคือใจอ้ายจะได้คนดี อย่าคาเจ้าคงอ่อนล้าเสมอซ้ำใจอายฝ่ายเจ้าเบิดเธอเลออย่างน้ำผู้ใหม่ อายผู้นี้ตายลบมนเข้าป่า สาธุเด้ออย่าให้พ่อได้เห็นให้เบิดกรรมเว้นต่อกันศาสตร์นี้สาธุเด้อให้เจ้าพ่อคนที่เจ้าย่อว่าดีกว่าทางอายผู้แฟนเก่าให้ปานางน้องสมปองผู้เศร้าคำให้หักสู้คำหอบอุ้มหัวใจเจ้ากำทางไอ้สนีบนดงป่าเขาเก็บเมียนความเศร้าเสียงไว้ดอกพูดดี เดินนางนอน ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับอันนี้พี่พี่ เอฟ ซี บอกให้นุกมัดขึ้นเพราะว่ามันมันเคี่ยงอะนะ ขอบคุณพี่ยายครับช้างอีกหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวจะพยายามดูว่าใครส่งมาให้นะ เดินดงครับ จากพี่ทีเล็กนะครับ ไปเราเราไปเอ่อช่วงนี้เราไลฟ์คู่กับปายไม่ได้ครับเพราะว่าเราเราต้องแยกกันอยู่ แมงกำบีก็อยู่ใบยาคาเจ้าคงอ่อนลาเสมอซ้ำใจอายไฟเจ้าเบิดเธอเลออย่างน้ำผู้ไม่อายผู้นี้ตายลบมนเข้าป่า สาธุเด้ออย่าให้พ่อได้เห็นให้เบิดกรรมเว้นต่อกันศาสตร์นี้สาธุเด้อให้เจ้าพ่อคนที่เจ้าย่อว่าดีกว่าทางไอ้แฟนเก่าให้ปะนางน้องสมปองผู้เศร้าคำให้หักสู้คำหอบอุ้มหัวใจเจ้ากำทางไอ้สิหนีมันดงป่าเขาเก็บเมียนความเศร้าเสียงไว้ดอกผู้เดียวสาธุเด้ออย่าให้พ่อได้เห็นให้เบิดกรรมเว้นต่อการศาสตร์นี้สาธุเด้อให้เจ้าพ่อคนที่เจ้าย่อว่าดีกว่าทางไอ้ผู้แฟนเก่าให้ปะนางน้องสมปองสุเศร้าคำให้อักสู้คำออบอุ้มหัวใจเจ้ากำทางไอ้สิหนีมนดงป่าเขาเก็บเมียนความเศร้าเสียงไว้ดอกผู้เดียว เดินนางโน ขอบคุณพี่อรไทยด้วยนะครับผมสำหรับช้างหนึ่งตัว โทรยังไงอะทุกคนโทรไม่ได้เนาะ โทรหาบ่เป็นเด้อ แมงกำบีก็อยู่ใบยาคา เอ้า สะท้อนสะท้อน โทรมาเป็นดอกครับ ขอหาพี่ปายปายไล่สดบ่ครับ ใช้ด้วยนี่ไปไล่สดบ่
มันกันเบิดแล้วไผไผ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ลืมปิดเสียงครับพี่น้อง อืมอ๋อครูต่อรักนะเนี่ย แล้วเราแล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะคุยกับครูต่อรักได้ ไลฟ์ยังไงอะครับคอยลืมไปเลย อะไรไง ค้นหายังไงอะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ที่สอบถามเราเนี่ยว่ามักไอวี่อีหลีป่ะนี่ ทุกคนบอกว่าครูต่อรักโทรมาหานุกหน่อยสิ นุกคือโทรหาแล้วอยากแต่บ่เห็นแล้วนี่ เอานี่ก็นี่ก็แล้วกัน โทรหาคนนี้ก่อน แมงกำบีก็อยู่ยาค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนุกธนดลด้วย
เจ้าเห็น เจ้าเห็นยังนี่ไอ้
โตคือหมัดผมคือโคซุ่มเป็นโควิดเหรอวะ
โอ้ยถอดออกกันเลย
<laughs>
จะไปหาบองสั้นเออ อ่าเจ็บอีกแล้วเจ้าอยู่ไสนี่
ดีนุก อยู่ค่าย
ฮะ
อยู่ค่ายไหม
อยู่ข้างกับผู้ใดเอาผู้สาวคนเก่าบ่
กับปอบมงคล
บ่ใส่ใส่ป้อมงคลอยู่ไหนป้อมงคลน่ะ
ปอบมงคลห่างกันแล้วบอกไล่หนี้มาหันนี่ยังใกล้
จะไปไกลเด้อป้อมงคลเราเปลี่ยนเด้อน่ะ
บ่ได้บ่ได้ บอกกันแล้ว
ป้อ
นะครับ
เจ้าจะไปไกลป้อมงคลเด้อป้อมงคลเราเปลี่ยนเด้อน่ะ
ไล่หนี้แล้วแล้วเป็นกระเทยบ่
เป็นเอส
เตี้ย ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนลูก
เจ้าอยู่นั่นกันเจ้าต้องใส่แมสด้วยไอ้
นอนนอนแต่ใส่แมสทั้งหลังไอ้ก็ใส่ทั้งเครื่องไอ้ก็ใส่
คอยว่าคอยว่า คอยว่าเขาบ่ตายย้อนโควิดดอก
เออ
ตายเขาบ่ตายย้อนโควิดดอก
อดตายไอ้ว่า
ตายย้อนแมสนี่แหละนอนกันใส่
เออนอนไอ้ก็ใส่ขนาดอยู่ห้องนั้นกันก็ยังใส่เอา
เนี่ย อันนี้ผมมาหาโทรกวนคนก่อนนะครับ
เอาละ ดีแล้วที่นุกธนดลอันนี้พี่มาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคน
อ่า
มามาดูน้องเยอะมากเลยไม่แบ่งไม่พี่บ้างเลยเนี่ย นกไอ้โบซื้อสังวันไอ้ไล่บ่ายสาม
อ่า
ไล่ปั๊บตำก็ไปไปทวนหลด หงายทวนเลยวะ
ไปไปไปเตี้ย
เออ
ไปไปไปตอนนี้
แล้วไปไปใส่คือถามหาแต่ไปไปแท้บอกก็ไอ้คือถามหาไป
ไปบ่ได้ ฮะ มันบ่ได้พอกันดิ
บอกก็ไอ้คือถามหา
บ่ได้พอบ่ได้พอกัน
ที่ อยู่บ้านปะเนี่ย
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อยู่บ้านติ
อยู่บ้านครับ
เออเฮาห่างกันสักพักเฮา โตไปตรวจเด้อเฮาก็เสียวคือกันเด้ เฮา
พอไปตรวจที่นี่แล้วอีกสิบห้ามื้อเขาจะไปตรวจอีกนี่
เฮาแห่งบายแก้มตัวอยู่อยู่
เจ้าอย่ามา
อันตรายอยู่เด้นี่
เจ้าอย่ามาเสียวข่อยเจ้าเสียวปอบมงคลหมดละ
เมื่อตัวแห่งสิหอมแก้มเฮาเฮาสุกออกซื่อๆแต่ว่าหาเฮ็ดเด้อลูกไอ้คนชิงลูก
เจ้าหอมแก้มข่อย เจ้าหอมแก้มข่อยขึ้นนั่น
ไอ้คนชิงลูกเฮ้ย
โอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายข่อยหาโต๊ะกวนคนกัน
คือ คือ เออเออ คือมัดมัดผมตาหักเหรอวะ
เอาอืมหนึ่งก็จะพูดงี้คนเยอะ
อืม ไอ้น้อยเดียวอยู่เด้อลูกไอ้ว่าไอ้ว่า เขาเปลี่ยนใจซะวะ
บอบอบอ
<laughs>
ไปไปไปกันนี่นะ
ไปไปไป ไปเลยมงคลได้ยินเสียงมงคลปะ ไอ้ป๊อก ผมไปใส่วะ
หาโทรกวนคน
โอเคโอเค
ผมไปหาโทรกวนแฟนคลับก่อน
เออเออ โอเคแสดงว่าเออเขาสมัครเป็น
อย่า
เอฟ ซี ตัวเด้อ
อย่าเอ่ยแต่ปาก กดออกพร้อม
แล้วมันกดจังไงวะ
กดออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อย ปล่อยกดออกว่าเป็นแบบ
มันกดได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนก มึงโทรหาไอ้ไอ้เขาหลองเลยเนี่ย ถามเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นกดออกจังไงวะ
คนมารู้ดิมัน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หาคน กดกดออกยังไงวะ
เลยครับมันกดออก
ตายแล้วนก โตขึ้นมากดออก <laughs> อะไรแล้ว กดออกลูกกดออกไหม
เฮ้ยขอใช้แม่น้ำ
เออเออ กดออกกดออกเออ
เอากดออกได้ล่ะ ขังเทิงดูเบิ่งเทิงดูมีกา
ใครครับออกยังไงบอกผมที
ขังเทิงมีกากบาทวะ